เวที Miss World ตอนนี้ก็เป็นที่กล่าวขานถึงไม่หยุดปากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าน้องโอปอลสุชาตาช่วงศรีเป็นผู้ได้รับมงฟ้า แถมเป็นมงฟ้ามงแรกของชาวไทยที่รอมานานถึง เจ็ดสิบสอง ปีค่ะทุกคน แต่ทีเนี้ย พอมันมีแบบมงมามันก็เริ่มมีดราม่ามาอีกแล้วใช่ไหมคะสำหรับเรื่องราวของเวทีนางงามนะคะ คือมันก็มีดราม่ามาว่า มีคนนะมี วิพากษ์วิจารณ์ถึง แม่ปุ้ย TPN ว่าเอ่อจริงๆอ่ะ TPN Global ไม่จำเป็นจะต้องได้รับเครดิต พูดถึงขอบคุณว่าเป็นคนส่งให้โอปอแบบไปถึงมงฟ้าเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแท้จริงแล้ว TPN เป็นแค่บริษัทรับจ้างจัดการประกวดเท่านั้นไม่ใช่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ที่แท้จริง เออทำไมจะต้องให้เครดิตทำไมจะต้องขอบคุณทำไมจะต้องพูดถึงล่ะ อ่ะก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้แม่ปุ้ย TPN แกก็มีโอกาสได้ไปออกรายการถกไม่เถียงกับคุณทินนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะคำถามนี้ก็จะต้องมีอยู่ในหัวข้ออยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็มีการตอบจากแม่ปุ้ยชัดเจนค่ะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคุณไบรอันเนี่ย แกก็เคยคุยกับแม่ปุ้ยไว้เมื่อ สองสาม ปีก่อนแล้วมีคุยคุยกันไว้อยู่ว่าอยากจะให้มาช่วยอยากจะให้มาจับมือกันร่วมมือกันในการส่งนางงามไปประกวดเพราะผมเองนี่ทำมาแบบสี่สิบปีแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่เคยได้มงเลยผมก็รู้สึกท้อเหมือนกันเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของนางงามผมจะรู้สึกงงๆอยู่เลยเนี่ยแต่ถ้าเป็นเรื่องของการกีฬาผมสู้ไม่ถอยผมสู้เต็มที่อ่ะก็คือเหมือนถนัดในด้านกีฬาแต่ด้านนางงามเนี่ยยังไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ยังงงๆอยู่แกว่างี้ก็เลยอยากจะให้แม่ปุ้ยเนี่ยมาช่วยกันพัฒนาส่งเสริมนางงามไทยให้ไปถึงฝันสักทีนึงเออนั่นแหละจนในที่สุดก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปว่าสุดท้ายแล้วแม่ปุ้ยก็เลยมาร่วมมือกันกับคุณไบรอันแห่ง Tero Entertainment เนี่ยแกบอกว่าแท้จริงแล้วก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เป็น partner กันนั่นเองแต่ใดๆลิขสิทธิ์ ในการประกวด Miss Thailand World เนี่ยก็ยังคงเป็นของ Tero Entertainment อยู่แต่ในที่สุดแล้วทางแม่ปุ้ยก็คือเป็นคนบริหารจัดการว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะ push เวทีจะทำยังไงส่งนางงามไปให้ได้มงเหมือนอย่างโอปออ่าอันเนี้ยเป็นความถนัดของแม่ปุ้ยเขาอยู่แล้วใช่ป่ะอ่าเพราะนั้นนะนี่ก็คือเป็นที่มาที่ไปว่าอยู่ๆปุ๊บปั๊บก็มีการจัดเขาเรียกว่าแต่งตั้งน้องโอปอสุชาตาช่วงศรีเป็น Miss World Thailand ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ส่งไปประกวดที่อินเดียจนได้สวมมงฟ้ามาเป็นมงแรกของชาวไทยเป็นความภาคภูมิใจความปลื้มปิติยินดีกันจนถึงทุกวันนี้ก็ยังพูดกันได้ไม่จบอะทุกคนเพราะว่าน้องโอปอคือตอบคำถามได้ทัชใจและความสามารถรอบด้านจริงๆทีนี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะคะสำหรับคำถามที่ว่าเอ้ยตกลงแม่ปุ้ย เป็นยังไง มีสิทธิ์อะไรเกี่ยวกับแบบ Miss Thailand World ไหมหรือว่าแค่รับจ้างประกวดอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเคลียร์หนึ่งคำคำถามเนาะอีกหนึ่งคำถาม ว่าเอ๊ะแล้วตกลงน้องโอปอนี่คือได้เงินรางวัลเท่าไหร่เห็นคนพูดกันเยอะเลยว่าได้เยอะแยะมากมาย ซึ่งแอดเองก็ได้ทำคลิปลงไปเหมือนกันนะได้ข้อมูลตอนนั้นได้ข้อมูลมาจากไทยรัฐทีวีเขาก็ลงไว้คร่าวๆ แต่แท้จริงแล้ว ก็ก็มีการบอกอยู่แล้วค่ะว่ามงมันไม่ได้กลับบ้านอยู่แล้วเพราะว่าเป็นมงที่แบบโหพระราชทานมาจากควีนอลิซาเบธเลยเนาะซึ่งมูลค่ามันคือ มากมายเหลือเกินนะคะแต่คำว่าได้เนี่ยหมายถึงว่าได้ในฐานะที่เป็นตำแหน่งใช่ป่ะแต่ไม่ได้บอกว่าเอาเงินไปใช้เองทั้งหมดเลยอย่างเช่นเงินที่ให้มา มูลค่าเท่านั้นเท่านี้สอง สองแสนเหรียญอะไรเงี้ยก็เอาไว้สำหรับในการบริหารจัดการโครงการ คำถามที่สองก็คือว่า แม่ปุ้ยบอกว่าก็ไม่รู้จริงๆว่าเงินรางวัล ทั้งหมดที่น้องโอปอได้นี่คือแบบเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้ถามถึงเรื่องนี้เลยเพราะว่ามัวแต่คุยเรื่องของสัญญากันก่อนว่าตกลงเราจะต้องทำอะไรยังไงมากแค่ไหน บ้างเอออันนี้ยอมรับเลยว่ายังไม่รู้แต่ใดๆแม่ปุ้ยบอกว่า ถึงแม้ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ว่าเงินรางวัลหรือว่าอาจจะมีเป็นเงินเดือนให้น้องไหมหรืออะไรยังไง เรามองว่ามันไม่ได้สิ่งสำคัญที่สุดอะแต่สิ่งสำคัญที่สุดของคนคนที่ทำเวทีนางงามทำมานานขนาดนี้ นั่นก็คือนางงามที่เราส่งไปประสบความสำเร็จได้มงมาแถมยังเป็นมงฟ้ามงแรกนี่ต่างหากล่ะคือความภาคภูมิใจทั้งเกียรติและศักดิ์ศรีที่ได้มาทั้งตำแหน่งหน้าที่ที่น้องจะต้องทำต่อไปนี่สิคือสิ่งที่มันท้าทายอะเนาะเออเพราะว่า เวที Miss World หลายคนพอย้อนกลับไปดูอะเนาะมันมีอายุยาวนานมากอายุอายุแก่กว่า Miss Universe หนึ่งปีนะทุกคนโอ้แล้วมงก็ได้แบบ พระราชทานจาก Queen Elizabeth ใช่ไหมเหมือนเป็นต้นแบบเป็นอะไรสักอย่างที่เขาว่ากันมาใช่ไหมซึ่งมันมีความยาวนานแล้ว คิดออกแม่แบบพูดถึงแบบผู้ดีอังกฤษอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออแล้วเขาก็ค่อนข้างยึดมั่นถือมั่นว่านางงามจะต้องแบบ มีจริตแบบไหนมีความเป็นผู้ดียังไงและที่สำคัญต้องมีโครงการที่ทำ อ่ะจริงๆ ถึงมันจะไม่ได้เป็นโครงการใหญ่โตแต่เป็นโครงการที่คุณลงมือทำจริงๆ อย่างเช่นน้องโอปอเนี่ยก็จะมีโครงการโอปอ for her ใช่ไหมคะซึ่งแบบมันเป็นแบบรูปธรรมอะเนาะมันสามารถแบบจับต้องได้ นะมันเห็นว่ามีอยู่จริงทำจริงอ่าเพราะนั้นก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเออมันมันส่งเสริมให้น้องโอปอไปถึงฝันได้เพราะว่าทุกอย่างก็คือนะดนตรีได้ ร้องเพลงได้ กีฬาได้ พูดได้นะ โอ้โห สุนทรพจน์นี่นะ ยอดเยี่ยมอะไรเงี้ย คือสิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ส่งให้น้องโอปอเข้าไปถึงฝันได้มงมาในที่สุด แต่ท้ายที่สุดแล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือ ที พี เอ็น นี่แหละทุกคนที่หลายๆคนที่ส่งไปก็ค่อนข้างไปได้แบบนะ แตะแตะใกล้ความฝันกันหลายคนเลย อย่างเช่นแอนโทเนียอย่างเงี้ยก็นะ ก็เกือบได้มาแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่ปุ้ยก็เลยว่านี่คือสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของเรา เออเราเข้าใจนะ เหมือนคนทำเวทีนางงาม เมื่อนางงามที่เราส่งไปประสบความสำเร็จ เราก็ภาคภูมิใจว่าเอ้ยฉันมีความสามารถว่าฉันทำได้ หรือคนร้องเพลงแต่งเพลงออกมาแล้วคนฟังเยอะคนชื่นชอบ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แม่ปุ้ยก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องเงินมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นแบบโอ้โหประเด็นหลักเสมอไป